สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกับแบมอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้แบมจะพาทุกคนไปรู้จักกับประวัติศาสตร์เวียดนามอีกราชวงศ์หนึ่งนั่นก็คือราชวงศ์ดิน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ ราชวงศ์ดิน สงคราม สิบสอง ขุนศึกยุติลงในปีคริสตศักราช เก้าร้อยหกสิบแปด โดยกลุ่มขุนศึกที่ได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดนั่นคือดินบ่อหลิน ดินบ่อหลินเป็นชาวเมืองฮาวาลูตั้งอยู่ในจังหวัดนินบินปัจจุบัน เขาผู้นี้ไม่ใช่เจ้าเมืองหรือว่าขุนศึกในกลุ่ม สิบสอง ขุนศึกมาตั้งแต่แรกนะคะแต่เป็นแม่ทัพภายใต้จั่นลำผู้เป็นหนึ่งใน สิบสอง ขุนศึกที่ปกครองอยู่ที่เขตกีโบ ซึ่งตั้งอยู่ตรงบริเวณจังหวัดไถบินปัจจุบัน ด้วยความที่เป็นคนฉลาดแล้วก็มีฝีมือดีต่อมาจั่นลำจึงรับมาเป็นบุตรบุญธรรมและตั้งเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งขุนศึกต่อจากเขา กลุ่มของจั่นลำนั้นนับเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งมากที่สุดในเหล่า สิบสอง ขุนศึกจึงไม่แปลกที่ดินบ่อลินสามารถจะพิชิตกลุ่มขุนศึกอื่นๆได้อย่างราบคาบ และเมื่อมีชัยเหนือกลุ่ม สิบสอง ขุนศึกได้อย่างเด็ดขาดแล้วดินบ่อลินจึงได้สถาปนาตนขึ้นเป็นกษัตริย์มีพระนามว่าดินเตียนฮวางถือเป็นต้นราชวงศ์ดินและเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยของราชวงศ์โง โดยเริ่มศักราชใหม่ของราชวงศ์ดินนับตั้งแต่ปีคริสตศักราช เก้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา จากนั้นจึงมีการย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่เมืองฮาวาลูบ้านเกิดของพระองค์แทน โดยเรียกชื่ออาณาจักรใหม่นี้ว่าไดโกเวียดมาตั้งแต่นั้น การปราบ สิบสอง ขุนศึกลงได้ก็เท่ากับว่าดินบอลินนั้นสามารถรวบรวมบ้านเมืองให้กลับมาเป็นปึกแผ่นเดียวกันได้อีกครั้ง แต่แทนที่ในยุคสมัยนี้เนี่ยบ้านเมืองจะสงบสุขก็กลับต้องเข้าสู่วังวนของความวุ่นวายเกิดขึ้นไม่รู้จักจบสิ้น สืบเนื่องตั้งแต่ที่ดินบอลินได้ส่งโอรสองค์โตคือดินเลียนเดินทางไปที่จีนซึ่งในเวลานั้นอยู่ในสมัยของราชวงศ์ซ่งในปีคริสตศักราช เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อส่งบรรณาการและแสดงไมตรีกับประเทศจีน กษัตริย์ไทจู่แห่งราชวงศ์ซ่งนั้นก็เอ็นดูดินเลียนมากนะคะจนถึงกับรับรองตำแหน่งเจียตู้สือแห่งตินไหกวนให้แก่ดินเลียนเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงทำให้ดินบ่อลินไม่พอใจอย่างมากนะคะเพราะเวลานั้นเนี่ยเวียดนามเป็นเอกราชไม่ได้อยู่ในการปกครองของจีนการให้เป็นเจียตู้ซือของตินไหกวนก็เท่ากับว่าจีนยังคงถือว่าเวียดนามเป็นมณฑลหนึ่งของจีนเท่านั้น แล้วในตอนนั้นเนี่ยพระองค์ก็คือกษัตริย์ของอาณาจักรไดโกเวียดอยู่ด้วยหาใช่ดินเหลียนไม่ นับแต่นั้นพระองค์จึงพานไม่ชอบโอรสองค์โตองค์นี้ เพราะไม่มั่นใจว่าโอรสองค์นี้ไปสัญญาอะไรกับทางจีนไว้หรือไม่ จนเมื่อมีการประกาศตั้งรัชทายาทขึ้นนั่นเองชื่อที่ได้รับประกาศก็คือดินหางลางซึ่งเป็นโอรสองค์รอง เรื่องนี้ทำให้ดินเลียนไม่พอใจอย่างมากนะคะจึงวางแผนลอบสังหารอนุชาของตนเองในปีคริสตศักราช เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้ แต่ถึงแม้จะสังหารดินหางลางลงไปได้แล้ว ดินเลียนก็ไม่ได้ขึ้นเป็นรัชทายาทแต่อย่างใด กลับเป็นดินเฝอเดโอรสลำดับถัดมา แล้วในวันหนึ่งทั้งดินบอหลินกับดินเลียนก็ถูกมือสังหารที่เชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่การทูตชาวจีนผู้หนึ่งที่แอบซ่อนตัวอยู่ในพระราชวังลอบปลงพระชนลงไปทั้งสองพระองค์ การกระทำครั้งนั้นเพราะต้องการให้อาณาจักรแห่งนี้อ่อนแอลงนั่นเอง เนื่องจากราชวงศ์ซ่งมีแผนที่จะยึดครองเขตแดนนี้กลับไปเป็นของจีนให้ได้อีกครั้ง เมื่อดินบ่อหลินสิ้นพระชนลง ดินเฟอเดซึ่งมีพระชนเพียงห้าพรรษาจึงขึ้นเป็นกษัตริย์ตามที่ประกาศ โดยมีเซียงวันงาพระชายาของดินบ่อลินทำหน้าที่เป็นพระพันปีสำเร็จราชการในปีคริสตศักราช เก้าร้อยแปดสิบ และในช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีการผลัดแผ่นดินอยู่นี้ ราชวงศ์ซ่งของจีนก็นำทัพบุกลงมาโจมตีอาณาจักรไดโกเวียด และการบุกโจมตีของจีนในครั้งใหม่นี้ก็ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นแก่เวียดนามอีกครั้ง ที่ถึงกับทำให้ราชวงศ์ดินล่มสลายลงไปในปีคริสตศักราช เก้าร้อยแปดสิบ นั่นเอง ทำให้ราชวงศ์นี้จึงมีอายุสั้นเพียง สิบสอง ปีเท่านั้นนับจากที่ก่อตั้งขึ้น โดยสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้มาจากการรุกรานของราชวงศ์ซ่งโดยตรงนะคะ แต่มาจากขุนพลผู้หนึ่งของราชวงศ์ดินนั่นเอง มีนามว่าเหลหวน ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเสนาบดีคนสำคัญของราชวงศ์ดิน เมื่อกองทัพซ่งบุกมาถึงชายแดนแล้ว พระพันปีเซียงวันงาได้มอบอำนาจคุมกองทัพทั้งหมดแก่เลหวน ให้นำทัพไปตั้งยันกองทัพจีนเอาไว้ ทำให้กองทัพจีนสามารถยึดชายแดนได้เพียงบางแห่งเท่านั้น และเมื่อไม่สามารถรุกคืบต่อไปได้ กองทัพจีนจึงยกทัพกลับไป เมื่อเลหวนยกทัพกลับเมืองหลวง พระพันปีเซียงวันงาจึงได้ยกตำแหน่งกษัตริย์ให้แก่เลหวนอย่างง่ายดาย ซึ่งเลหวนก็ได้อภิเษกพระนางขึ้นเป็นราชินีต่อไปอีก จึงเท่ากับว่าเซียงวันงานั้นมีสถานะเป็นราชินีสองแผ่นดิน เมื่อตำแหน่งกษัตริย์เปลี่ยนมือจากดินเฟอเดมาเป็นเลหวนแล้ว จึงเท่ากับสิ้นสุดราชวงศ์ดินไปในปีคริสตศักราช เก้าร้อยแปดสิบ และเข้าสู่ยุคราชวงศ์ใหม่คือ ราชวงศ์เลยุคแรก อ่าละค่ะทุกคนคะสำหรับราชวงศ์ดินนี้แบมต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ในคลิปหน้านี้จะเป็นยุคของราชวงศ์เหลยุคแรก ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นแบมอยากให้ทุกคนรอติดตามฟังในคลิปหน้านะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแบมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แบมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ